คติพจน์เตือนใจ จากท่านผู้เฒ่าน้ำใส ตอน บรรพจารย์โปรดชี้แนะ สารบอกกล่าวถึงพวกเราเหล่าเมธี อักษรนี้ที่เห็นได้ใกล้ไกลหนา ส่วนใหญ่นั้นไม่อาจพบประสบหน้า ฝากคำมาเฉพาะความกำชับไว้ โชคดีที่วิถีธรรม นำปรกเกรด ด้วยมีเหตุวิเศษบุญหนุนนำให้ พึงรู้ว่า บรรจบกาล ชั่วขานไซ เวียนเกิดตาย ปรับแปรไปไม่หยุดเลย กระดูกเทินพะเนิงเช่นเป็นภูผา เปลี่ยนโฉมหน้าแต่ละชั้นมันหลากหลาย เหตุเนื้อนำยุคสามีพิบัติภัย พุทธะได้รับหมายโปรดโลกบุรพา เผยทางธรรมความเป็นหนึ่งซึ่งแยบยล เที่ยวเสาะค้นคนเดินหมด จรดทิสา สังเวียนแท้ เดินแลจนส้นแตกงา สองไหล่ล้าคอบ่าไหล่ ดั่งชีพพลี ต้องระวังต่างพันเผ่าเขาทำร้าย ประหวั่นใจเจ้านายกรรมตามถึงที่ กรรมลมฝน ทนเหนื่อยยากลำบากนี้ พูดทุกทีน้ำตาปริบ วิโยงใจ อาศัยด้วยเบื้องบนช่วยอำนวยผ่าน ปรกแผ่งานเมล็ดพันธุ์อย่างลากได้ บ้างไม่รู้สู้แพ้นั้นมันอย่างไร สำเร็จไซร้หมายว่าง่าย ไม่แปลกกัน เป็นเพราะคน โดนบังบิด ติดวัตถุ ไม่บรรลุรู้อริยา สามัญนั้น ฉันมองดูเหล่าผู้นำจำนวนนั้น มียาวสั้นปัญญาด้อยพลอยกังวล หลายปีหนาส่งสาลา มาห้ามปราม ให้ล่วงข้ามความโง่หลง จงหลุดพ้น ผู้เชื่อฟังทั้งทำได้ก็หลายคน สำเร็จตนทั้งช่วยคนเบื้องบนชม เหล่าผู้นำธรรมดาไม่ประเสริฐ ใจเตลิดเกิดหนี้กรรมความลุ่มหลง ณที่นี่จะชี้ชัด บำบัดตน ผู้ป่วยจงลงเยียวยา อย่าลำพอง บ้างยโสทำโอหังท่าทางใหญ่ วาจาไม่สำรวมไว้ไม่ยั้งอยู่ ไม่กลัวกรรมทำหนี้เวรเป็นศัตรู ไม่ตรองดูรู้คุณธรรมทำปากตน บ้างใจหยาบไม่ระงับจับใจมั่น ชอบปลุกปั่นให้หวาดหวั่นปีศาจหลอน ไม่คำนึงถึงภายหน้าจะสั่นคลอน พึงสังวรถอนโรคร้ายไม่สิ้นคิด บ้างแย่บุญคุณธรรมดีที่เขาสร้าง ไม่กลัวทั้งเทพคนชี้ติโทษผิด ตนทำเองเป็นตัวอย่างไม่ชักคิด ระเบียบผิดพุทธวางทางกฎเกณฑ์ บ้างปากใจไม่ตรงกันมันเคลือบฉาบ กินที่ลับกับส่วนกลางพางใจเห็น ไม่กลัวไหนใครเหยียบเอาเขารู้เช่น เสียแรงเป็นบำเพ็ญทางข้างพุทธา บ้างหลงเลิศประเสริฐศรีที่คนชม พอไม่สมอยากข่มใจยอมให้ว่า เพียงคำน้อยไม่คล้ายตามขัดใจหนา พลั้งโกรธทาหน้าบึงตึงถลึงตา บ้างไม่รักวาสนาพาฟุ้งเฟ้อ ชอบบำเลอปนเปื้อเขาเอาใจหนา ยอมเสียไปไม่แก้ไขนิสัยพา สุดท้ายนาจะลำบากยากจนไป บางคุณธรรมภายในหายพร่องหนัก จะต่างจากปุถุชนคนอื่นไหม ไม่ฝึกฝนอดทนกร่ำบำเพ็ญใจ หรืออย่างไรใสสว่างกลางจิตญาณ บ้างตระหนักจะใคร่กินลิ้นมันยาก ไม่ตระหนักรักท้องไส้เสียหายนั้น บำเพ็ญกายไม่รักกายเสียหายพัน กินไม่อั้นผัดเปรี้ยวหวานบั่นทอนกาย บ้างเฉยเมยละเลยบนรังแกร่าง ใหญ่ท่าทางวางอำนาจสามารถหลาย ทั้งโลภมาก ยากเหลือล้น ท่วมล้นใจ หามิได้ใจคัมภีร์อริยา อารมณ์ใจไม่ปกติเช่นนี้นั้น หากมาตรฐานการบำเพ็ญเช่นอริยะ แม้ดูยากตั้งใจทำกล่ำเหนื่อยหนัก ก็ยังจักจัดเป็นบาปคาบพุทธา เสียแรงที่โอวาทไว้ได้บอกกล่าว เสียแรงเจ้าอยู่ตรงหน้าว่าวอนหนา แต่ไฉจิตใจไม่แก้ไขนา ดื้อหนักหนากระทำผิดบิดเบือนไป เหตุไฉนใยจึงหลุดพุทธวินัย กระโดดใส่ขุมเพลิงไฟในตาเห็น เหตุไฉนไม่ปรามตนข้ามพ้นแดน ปล่อยให้เวรเจ้าหนี้กรรมทำใจมัว เหตุไฉนไปสวรรค์ไม่ลั้งเดิน ยอมเผชิญบนทุกข์ภัยไปขุมชั่ว เหตุไฉนไม่แปรผันสันดานมั่ว ยอมเกลือกั้วพันพัวอยู่คู่โลกี รู้ไหมคำทำนองง่ายให้ไว้นี้ ทำตามดีมีเก้าขั้นรากบัวได้ ย้ำกำราบกับรุ่นหลังทั้งหญิงชาย ทางทำให้น้อมใจขานอาจารย์นำ อาจารย์สามนำเจ้าสู่ประตูธรรม รู้สวรรค์มรรคาไปไม่ตกต่ำ เลือดเนื้อตนคนทั่วไปไม่เลิกล้ำ ซึ่งต่างทำความผิดพลาดมากหรือน้อย หากอาจารย์ท่านผิดฝืนต้องยืนฉุด อย่าได้หลุดรุกถลำตามถกถอย นึกถึงครั้งท่านรั้นพาเราสักหน่อย ท่านต้องคอยร้อยคำขานหมั่นพูดจา ท่านจิตใสใจสว่างรู้ทางก่อน คอยสั่งสอนกล่อมพุทธาระเบียบหนา เคยเหนื่อยยากมิพักเลยไม่เฉยชา เฉียนเหยินมาระดับยกปกพระคุณ ด้วยครั้งนั้น ท่านอัฏฐานำพาเจ้า ถอนชื่อเอาเข้าบัญชีที่เบื้องสูง เจ้าหนี้กรรมรู้ความเข้าเขาผ่านฟุ้ง โกรธคนจูง ยุ่งช่วยชี้ลูกหนี้เขา ด้วยท่านเห็นเป็นเรื่องง่ายไม่ระวัง ไม่ป้องกันอันเจ้าหนี้ที่ตามหา ถึงองค์การใจเบิกธรรมฉุดนำพา ว่าเหนือกว่า ท่านจึงเฟื้อเขื่อนอาการ ทำการใดตามใจชอบประกอบหมาย ดั่งดูดายบรรพจารย์องค์การท่าน องค์พิทักษ์เห็นความเป็นเช่นหึกหาญ จำใจท่านฟ้าคองไร้ถวายความ ปีนี้องค์ประธานสอบสามโลกตัด ชื่อประกาศสิบทิศรู้ผู้ผิดชอบ หนึ่งพันห้ามากกว่าคาดผิดพลาดธรรม จิตญาณต่ำกระหน่ำลงนรกกาล ณ บัดนี้จะชี้นำให้ทำตาม ผู้รู้ความนำเขาอื่นตื่นเตือนมัน ผิดพลาดใดให้ขมาอย่าช้าพลัน ปฏิญาณกวาดล้างใจใหม่ทุกวัน จากนี้ไปให้ทำตามธรรมวินัย เพื่อให้ได้หมายชื่อรุตพุทธฐาน วิริยะแบกภาระกล้าแก่งกัน ฉุดคนบ้านให้กลับหันทางเบื้องบน ดำเนินธรรมตามข้างหน้าพาข้างหลัง หนึ่งพันครั้งมารสอบคัดศรัทธาคน ขอเพียงให้บุญยิ่งใหญ่ใจสุกล มิกังวลญาณตนไม่ใสสกราว โอวาทให้สายเลือดย้ำคำชาวบ้าน หวังทำตามฝันใจตื่นขึ้นนะเจ้า ผลท้อทิพย์ชิดเฉื่อยใกล้ได้กินแล้ว อุ้มชูเร็วฉลองกันงานหลงหัว ผิดวินัยผู้ร้ายทำนำเสียหาย เหลาหมู่ไทยในเนตรนอง สอดส่องหนา เกงป่วนปั่นวงการธรรมย้ำแย่นา บุตรธิดากลับเมืองฟ้าได้อย่างไร เมื่อนั้นเจ้าเอาปาดทูลภูหนักหนา ยึดเตือนว่าอย่าประมาท พลาดเผลอได้ ฟังคำเราบรรพจารย์เจ้าเฝ้ากล่อมไว้ รับรองหมาย ก้าวขั้นไกลได้ฐานบัว ครับ เดี๋ยวเรามาฝากบทข้อความต่อไปนะครับผมหากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจจุสี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์ โปรดเมตตาประทานภัย เสริมเติมปัญญาให้กับพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ